เอานะผมทุกคนนะวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้งานสินค้านะครับผมสำหรับสินค้าที่ลูกค้าสั่งมาจากร้าน Lemon Shop นั่นเองนะครับอ่านะครับแอดมินได้สั่งสินค้ามานะครับก็คือการ์ด สามพัน Robux นะผมก็วิธีการใช้งานสินค้าเนี่ยก็หันไปพลิกหลังการ์ดเลยปึ๊บ หลังจากพลิกหลังการ์ดเนี่ยก็จะมีสอนวิธีการใช้งานสินค้านะครับผมแบบเบื้องต้นนะแต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนนะให้ใช้งานสินค้าได้แบบไม่มีปัญหาและได้รับ Robux อย่างรวดเร็วนะครับผมสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมหลังการ์ดเนี่ยจะบอกว่าให้เข้าเว็บนะครับผม Lemon Shop by me นะครับอ่าผมก็เข้าไปเลยนะครับทุกคนทำตามได้เลยนะมาที่หน้า Google ก่อนนะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท lemon shop by me หลังจากลูกค้าเข้าเว็บมาแล้วเนี่ยก็จะหน้าตาเว็บประมาณนี้เลยนะครับแล้วเราก็นำโค้ดที่ได้มานะครับจากหลังการ์ดนะตรงนี้นะครับผมด้านบนนะปุ๊บไปใส่ในแลกรับโค้ด Robux หรือไก่ตันตรงนี้นั่นเองนะครับเราใส่ไปเลยอ่าหลังจากแอดมินใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กดตรงนี้นะครับตรวจสอบนะครับผมอ่ะหลังจากกดตรวจสอบแล้วนะผมก็ให้ดูนะครับผมว่ามันบอกอะไรแล้วบ้างเขาบอกว่าวิธีการเตรียมบัญชีนะครับผม Roblox ก่อนส่งร้านเติม Robux นั่นเองนะครับหรือว่าทางร้านผมนั่นเองนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมสำคัญสำหรับข้อมูลส่วนตัวของลูกค้านะครับก็คือการเปลี่ยนรหัสผ่านก่อนเติมนะครับบางคนชอบตั้งชื่อตั้งเอ่อเบอร์โทรนะครับผมเป็นรหัสผ่านเนี่ยมันจะทำให้ความปลอดภัยของลูกค้าหรือว่าข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าอาจจะรั่วไหลได้นะครับแนะนำให้เปลี่ยนรหัสก่อนนะครับผมเปลี่ยนอะไรก็ได้นะครับที่ไม่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันของตัวเองนะเพื่อให้ลูกค้านะครับเปิดเกิดความ private มากขึ้นนะครับผมอืมโอเคนะครับตรงนี้ลูกค้าเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็ให้กดทำเสร็จแล้วนะ ตรงด้านล่างก็กดไป อ่าทำเมลแดงนะผมทำเมลแดงทำยังไงนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้ผมจะไม่สอนวิธีทำเมลแดงก่อนนะก็บางคนที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็หรือว่าใครสงสัยอยากรู้วิธีการทำเมลแดงเนี่ยก็ย้อนกลับไปคลิปที่แล้วนะครับผมมีสอนอยู่นะเดี๋ยวผมติ๊กให้ตรงแถวๆนี้นะครับอ่าหลังจากกดทำเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็ขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการปิดสองชั้นนะอ่าผมก็จะสอนวิธีการปิดสองชั้นนะผมทำไงทำตามผมเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมไปที่หน้า home ก่อนนะแล้วกดไปตรงนี้นะครับผม setting นะ หลังจากกด setting นะครับผมไปที่ security นะครับผมหลังจากกด security นะครับผมให้กดว่า none เนี่ยตรงนี้นะถ้าใครเป็นขึ้นว่า email education app หรืออะไรพวกนี้ก่อนอย่าพึ่งนะครับให้กดที่ none นะครับก็คือการปิดสองชั้นนั่นเองนะครับเพื่อให้แอดมินเนี่ยสามารถเข้ารหัสลูกค้าไปเติมได้นะครับ หลังจากกด none แล้วเนี่ยก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือการออกจากระบบในอุปกรณ์อื่นนั่นเองนะครับก็ไปที่ setting เหมือนเดิมนะครับผมเมื่อกี้เราอยู่ที่ security เสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ไปตรงนี้นะครับเลื่อนลงล่างสุดแล้วก็ log out all other session นะครับ หลังจากกดไปแล้วนะครับทุก ไอ ดี ของลูกค้านะครับหรือว่าทุกอุปกรณ์ของราคาที่ใช้ ไอ ดี นี้อยู่นะครับก็จะเด้งออกทั้งหมดนะครับเพื่อให้แอดมินเนี่ยสามารถเข้ารหัสไปเติมได้นะครับ กด log out all session แล้วรหัสที่เข้าอยู่นะครับผมแล้วก็กด log out นะครับเพื่อจะได้ไม่ติดปัญหาอะไรนะครับลูกค้าต้องออกก่อนนะครับแอดมินถึงจะเข้าได้โอเคไหมหลังจากทำการขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บนะครับผมก็ให้ไปกดที่ยืนยันว่าอ่านทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อืมแล้วก็อ่านเสร็จสิ้นแล้ว อ่ะ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือการแลกรับโค้ด Robux นั่นเองนะครับ ก็ให้ใส่ชื่อของลูกค้านะครับ ชื่อของลูกค้าในเกมนะครับ ผมตรงนี้นะ ผมขอย้ำก่อนนะครับ ผมว่าตรงนี้ไม่ใช่ display name นะครับ กดไปที่โปรไฟล์นะครับผมตรง add ตรงนี้โอเคไหมอ่ะนำชื่อมาใส่เลยรหัสผ่านนะครับผมก็จะเป็นรหัสผ่านของลูกค้านะ ก็ ใส่ให้ถูกนะครับผม อืม จะได้ไม่เกิดปัญหานะ จะได้เติมทีเดียวอย่างรวดเร็วนะครับ ตรวจสอบก่อนใส่นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็ให้ใส่ให้ถูกต้องนะครับเผื่อแอดมินเกิดปัญหาเนี่ยจะได้โทรหาลูกค้าถูกนะครับหลังจากแลกโค้ดเสร็จแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขคิวของลูกค้านะครับผมสำหรับแอดเนี่ยแอดใส่ไปแล้วแอดได้คิวแปดร้อยเก้าสิบหกนะครับก็จะบอกว่าสำคัญมากนะครับ ต้องติดตามสถานะคิวของคุณก่อนอย่าลืมให้ห้าดาวใน TikTok ด้วยอืมผมบอกไว้ อ่ะทำไมต้องติดตามคิวนะครับบางทีอาจจะติดยืนยันเมลก็คือลูกค้าลืมทำเมลแดงนั่นเองนะครับติดยืนยันโทรศัพท์ลูกค้าลืม logout นะครับผมชื่อหรือรหัสผิดลูกค้าต้องแก้ไขและส่งมาใหม่นั่นเองครับคิวอาจจะมีปัญหาหรือว่าเออเกิดปัญหาจากแอดมินซึ่งมีโอกาสน้อยมากนะครับสิ่งที่คุณควรทำนะครับ ก็คือการเช็คสถานะคิวทุกๆห้าถึงสิบนาทีนะครับติดตามสถานะคิวเออก็ห้าถึงสิบนาทีโอเคหากมีปัญหานะครับ ระบบนะจะแก้วิธีการแก้ไขนะครับ หลังจากได้รับ Robux แล้วอ่าอย่าลืมรีวิวให้ด้วยนะครับห้าดาวนะใน TikTok โอเค ก็กดสถานะเช็คสถานะคิวตอนนี้เลยนะครับอ่าหลังจากกดเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้อาจจะมี bug นิดหน่อยนะโอเค กดไปที่เช็คสถานะคิวนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคิวของเรานะแปดเก้าหกนะอืมอ่าเราก็เช็คคิวตัวเองนะครับ ผมว่าเรามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า อ่านี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเออมันขึ้นว่ารอดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วสำหรับการที่การสอนใช้การใช้งานหรือว่าเอ่ออะไรต่างๆครับก็สำหรับคลิปอีกสี่คลิปเนี่ยผมก็จะมีให้สำหรับลูกค้าทุกคนนะครับวิธีการแก้ปัญหาเวลาเจอปัญหา เช่น ติดเมลเออ logout ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเปลี่ยนรหัสผ่านเปลี่ยน ไอ ดี ต้องการเปลี่ยน ไอ ดี เติมจะทำยังไงบ้าง คลิปหน้าผมจะมาสอนนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเจอกันนะผมบ๊ายบายนะ